หนูก็ต้องขอขอบคุณ เป็นอย่างมากที่ทางการได้มาช่วยเหลือในการกู้มันสำปะหลัง ก็คือเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นเนาะหนูก็เพราะว่าน้ำมันท่วมมากแล้วหนูก็ไม่รู้ไม่มีหนทางไหนที่ว่าจะแก้ไขยังไง ก็เลยว่าขอความอนุเคราะห์ไปทางท่าน แล้วท่านก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี คือการพาทีมงานพาลูกน้องมาช่วยเหลือ ส่วนตรงนี้ หนูในนามเจ้าของ สวนก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสิเหลาทับ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อ